สวัสดีครับ ทริปนี้เราจะไปลุยเขาตาเหมียนกันนะครับ เขาที่ว่ามันขึ้นยากนิดหนึ่งนะครับ ตามคำบอกเล่าอ้างนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายเมื่อวันที่ 19 ตุลา 2567 นะครับ เราเดินทางออกจากอำเภอปลวกแดงมาครับ ตรงไปที่แยกเขาน้อย แล้วก็เลี้ยวซ้ายมา วิ่งตรงไปเรื่อยๆ จนถึงแยกปากแพรกนะครับ เป็นเส้นทางที่เราตั้งพิกัดไว้ที่วัดเขาประชุมเทพนะครับ เพราะว่า Google จะตั้งได้แค่นี้นะครับ ไม่ถึงที่เขาตาเหมียนนะครับ ถึงแยกปากแพรกแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ ไปจะผ่านวัดมาบป่าหวายนะครับ แล้วก็ไปตามพิกัด Google เรื่อยๆนะครับ ก็จะผ่านวัดหนองค้อนะครับ จากวัดหนองค้อก็ต่อไปเรื่อยๆ อีกตามเส้นทางเช่นเคยผ่านโรงเรียนท่าเสานะครับ เมื่อถึงโรงเรียนท่าเสานะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายตรงไป ก็จะถึงวัดเขาประชุมเทพนั่นเองนะครับ จากวัดเขาประชุมเทพนะครับ ก็เดินทางต่อไปอีกประมาณ 40 นาทีนะครับ เลาะซ้ายไปตามข้างวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ
ยูทูบเบอร์
ที่ผมมากับน้องนะครับ
เชื่อมิ
หมายเราใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ไปตามนี้
ทางเดินป่า
วิ่งเทรลวิ่งเทรล
ที่เธอไม่อยู่ชีวิตก็ดูเปลี่ยนไปพยายามฝืนใจ ยอมรับความจริงให้ไว แล้วก็ยัง ทำอย่างไร
จอดไหมพี่ อ้อมหลังบ้าน
ทางที่ไปก็จะประมาณนี้ครับ เป็นทางเข้าไปในป่านะครับ
อะไร
ตอนนี้ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับ
สวยเนี่ย
ระหว่างทางก็จะมีน้ำตกให้เห็นสวยๆมากมายนะครับ
ยอด วิวสวยงามมาก
ป่าก็สีเขียวนะครับ แนะนำให้มาได้นะครับ เราไม่ต้องขึ้นไปถึงเขาก็ได้นะครับ เรามาเจอน้ำตกแล้วก็แวะพักที่น้ำตกก็ได้นะครับ บรรยากาศดีครับช่วงนี้ เดี๋ยวยังไงผมก็จะให้ดู วิวธรรมชาติไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ชมเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้เสพบรรยากาศธรรมชาติไปก่อนนะครับ
แต่วันที่เธอไม่อยู่ ชีวิตก็ดู ไป แม่หญิงเมืองกรุงมาปะมาปรุงน้ำเมืองฉัน
เออเอาตกปลานะ ได้เป็นที่เขาเอาหนอนตกอ่ะ เอาหนอนในใบกล้วยนี่แหละตก
มีปลา น้ำมันแห้งอ่ะ
เอ้ามันมีเราไม่รู้หรอก ปลามันมีน้ำมันก็ต้องมีปลา
น้ำคือปลาเนี่ย
ใช่ ใจ เนี่ยเขาตกงี้เลยพี่เห็นในคลิปอ่ะ
ผมบอก
เห็นบอกถ้าอยากตีไม่ต้องตกหรอกจับเอาเลยพี่ เขาก็น่าจะไปกับเราอะมั้งเนี่ย นี่น้ำตกเนี่ยเขาก็เล่นตรงนี้แหละ จะให้เขาไปก่อนนะ
ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ เบา
ดิฟล็อกผมเข้าได้แล้วเนี่ย
เกิดไปแล้ว
มีปลาจริงด้วยพี่โจม มีจริง
ไหน
มันเข้าตรงนี้แหละ
หาย ปลาอะไร
ปลาอะไรไม่รู้ เหมือนปลาช่อนเล็กๆแต่ว่าไม่ใช่
โอ้บรรยากาศดี
น้ำเย็นมาก
เป็นไงครับวิวสองข้างทางสวยงามไหมครับเมื่อกี้ก็เจอน้ำตกมาเนาะสวยมากเลยครับเย็นสบายน่าพักผ่อนนะครับน่านั่งเล่นตรงนี้แต่วันนี้เราต้องการที่จะขึ้นไปจุดชมวิวเขาตะเมียนนะครับซึ่งอยู่ข้างบนสุดนะครับวิวข้างทางก็จะเขียวเต็มไปด้วยต้นกล้วยและป่ายางเนาะจริงๆก็เป็นเส้นทางที่เขา เข้ามาในป่ายางนี่แหละเนาะเขาทำยางกันนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ทางก็เป็นทางขรุขระประมาณนี้นะครับแต่ยังไม่ถึงจุดที่พีคนะครับเดี๋ยวก็ไปข้างหน้าเรื่อยนะครับเคยดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับมีจุดที่จะต้อง
พลานหิน
ปีนเขาขึ้นไปนะครับก็จะ
หินแบบหินเลยอ่ะ
ค่อนข้างชันนิดนึงแล้วก็ฝนตกอย่างนี้นะครับเราจะเจอ
หินตะกอน ดีนะเขาไม่ขุด
ทางที่เป็นหนังหมูหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันนะครับสำหรับใครที่อยากมาก็มาตามได้เลยนะครับ
ปลูก ต้นยาง
แนะนำเลยครับบรรยากาศดีนะครับใครที่ชอบแบบลุยๆหน่อยนะครับ
อ๋อมันก็มาน้อยๆแล้วมันก็ไปรวมกันเป็นเยอะ
ตับไตไส้พุงของคุณก็จะสั่นไปบ้างเล็กน้อยนะครับ <laughs> ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะครับออกมาเสพบรรยากาศธรรมชาติบ้างออกมาอยู่กับธรรมชาติบ้างนะครับ
ระเบิดแล้ว
แล้วเจอกันนะครับผมเกือบลืมบอกเส้นทางนะครับหลังจากที่เราเลาะซ้ายมาข้างวัดเขาประชุมเทพนะครับ
แต่เมื่อเช้าเขาระเบิดมีหินออกนะเห็นคิดว่า
ก็จะตรงมาเรื่อยๆได้สักพักหนึ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ
อยากเห็นพี่ตื่นแต่เช้าเฉย
จนเจอสามแยกนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับมันจะเป็น
กลัวพี่ไม่ตื่น ผมตากผ้าห่มเสร็จแล้วผมก็ออกมานะ
ทางธรรมดานะครับถ้าตรงไปจะเป็นขึ้นเขานะครับเราไม่ต้องตรงขึ้นไปนะครับให้เราเลี้ยวซ้ายมานะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายมาจะผ่านลานหินทางขวามือกว้างๆเมื่อกี้แสดงว่าเรามาถูกทางนะครับแล้วเราก็จะขับมาตามเส้นทางนี้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าพลาดนะครับเพราะผมได้ หลงตรงขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับแล้วผมก็ย้อนลงมานะครับก็สามารถถาม
โอ้มีบ่อน้ำของตัวเองด้วย
ชาวบ้านนะครับที่เขาอยู่กรีดยางอยู่บริเวณนี้ก็ได้นะครับ
แต่ว่าไม่ดู แลเนาะ ดูแลก็อยาก
เมื่อเราผ่านมาเรื่อยๆนะครับด้านซ้ายมือผมตรงนี้ก็จะมีสระ2สระนะครับเป็นบ่อเนาะเรียกบ่อก็ได้เนาะบ่อ2บ่อแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับจะเป็นบ้านพักคนงานกรีดยางนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ
ผมมาพักหรือเปล่า น้ำสิ โอ้ยอยู่ได้ทั้งปีเลย เป็นก็ถึงดีนะ เขาน่าจะทำใหม่ มันหินมาเรียง ตรงนั้นแค่ที่เป็นที่อาบน้ำเขา
ถือว่าเรามาถูกต้องตามเส้นทางนะครับ
แบตโซล่าชาร์จแบตเตอรี่ สำคัญมากเลยเนาะแบตเตอรี่เนี่ย มันแดดไม่ออก
พักแบบยาวๆเลยนะใช่ไหม
ฮะ
ที่พักคนงานหรือเปล่า เป็นเรือนนะเนี่ย มีสองบ่อเนี่ย เลี้ยงปลา
โอ้ยร้านค้าก็มีพี่
เออ
ข้างบนเนี่ย
<laughs> มีดิแล้วเขาจะกินยังไงล่ะถ้าไม่มี วัยรุ่นทำทรง
มีร้านค้าด้วย
ถามต่อดิ ถามต่อ เขาตะเมียนไปเลย
น่าจะคนขึ้นลงเยอะเขาก็เลยแบบ ทำไอ้นี่เนาะ
เซเว่นเซเว่น
ทำเซเว่นทางดีมีเซเว่น
ทางดีมีเซเว่น
ขากลับนี่ต้องมีแกงหน่อไม้สักหน่อแล้วป่ะ เนี่ยพี่ เอาไอสัตว์อะไรเงี้ย
อี
โอ้ไปใหม่แล้วต่อตะเมียน เจอไหม
ทางแยกละ ทางไหนล่ะ ขวาหรือซ้าย
เขาตะเมียนวัยรุ่น เขาตะเมียนไปทางไหนครับ
ทางนี้
ขอบคุณมากครับ
นี่แหละครับขอบคุณครับ
พูดไทยเก่งหมดแล้วเนาะ เป็น
พูดเพราะด้วย
ครับ แต่หน้าตาก็ยังเหมือนพ่อกับแม่อยู่ อีกสักหน่อยนี่เป็นคนไทยละเกิดที่ไทยผมว่าเกิดที่ไทย เอ้าทางนี้มีเซเว่น เอ้าชิบหายแล้ว <laughs> มาไงลูกพี่จอดทิ้งไว้อย่างงี้เหรอ โอ้วิ่งเสียดายว่ะ
เป็นพ็อปเปล่าเป็นพ็อป ยังไงมีธงด้วย
คือไม่เอาไปลงไปขายเสร็จเลย โอ้เราไต่ขึ้นสูงเรื่อยๆนะนี่ นี่เหรอที่เขาว่า ขันนี้เหรอ โอ้ หินอะไรเยอะ
มีใบไม้ด้วย กิ่งไม้
ไหมแห้ง
ขวากน้ำเฮ้ยลุย ก็จะลุยๆหน่อยนะครับวันนี้ตับไทยไส้พุงกูคลอนหมดแล้ว กูมาเชื่อ โอ้ ตรงนี้แหละที่เห็นเนี่ย ตรงนี้แหละ ต้องบอกเนน เบาเบาเบา ไปทาง เดี๋ยว ไปทางนู้นเยอะๆมันเป็นก้อนหิน ไปทางขวาเยอะๆพี่ว่า แล้วก็หักมา ครับก่อน ไปตีไปทางนู้นก่อนเลย
ใส่
บางทีก็อยากจะลบเรื่องเราทิ้งไป ถึงจะต่อให้ฉันลบยิ่งเท่าไหร่ แต่มันยิ่งถูกเก็บไว้
พี่ไปดูทางให้มา
ใจฉัน
ดูลายดูลาย
เหี้ยไม่รอด
พี่ว่าไปขวาไปลายนู้นอะลายบนลายบนนู้นอะ
ชิบหายแล้ว
หักไปตรงนี้ครับ ถอยอะถ้าถอยอะ ถอยหรือถอยหรือขึ้น เอาเบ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 า เอาขึ้นต่อ
จะไหวไหมเนี่ย
เอ้ยลองดู ต้องลอง ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ว่าลงเนี่ยกูลงเดินดีกว่า ก็ได้
ต้องบีบออกก่อน ใส่บีบ
ติดไหม
เอ้า ผมขับสองขึ้นเหรอ
มาดูดิ
อ๋อแล้ว
เลย รอดหรือเปล่าพี่บอกรอดเปล่า
รอด
ไปเลนนี้เปล่า ต้องไปซ้ายเปล่า ลงไปใหม่ไหม อ่ะเดี๋ยวพี่ไปดูลายให้ดีกว่า เดี๋ยวพี่ดูลายให้ดีกว่าครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่ เพราะมันเลอะ
ฮะ
มันเลอะ
ไม่เลอะหรอก
ข้างบน
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
หนักว่ะ
ได้ละ ล็อกจริงกันเลยไม่ขึ้น
ทำไม
นี่ขึ้นร่องนี้เลย โอ้มันไม่ได้ว่ะร่องนี้ มันติดร่องนั้น
ตรงนี้ก็ต้องตก
ขึ้นไปนู่นเลยปะ
ตรงนู้นแทน
นู่น เอ้า ขึ้นไม่ได้
ไปพี่โจมลง
ถอยลงไปนิดนึง ถอยลงไปก่อนถอยลงไปก่อน เดี๋ยวจะไปดูลายให้ เบรก เดี๋ยวนะ มันลื่นไป อ๋อโดน
Driving you way to be told to me.